ไซส์งามๆทั้งนั้นนะครับ โอ้ปลาบู่เยอะจริงๆหนองนี่ ลูกนกเป็ดกำพร้านะครับ เวลามาตกปลาทีไรก็จะเจอเขาตลอดนะครับกำลังโต น่าสงสารมันอยู่บางทีก็ เห็นมันอยู่ตัวเดียวอ่ะเห็นมันเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ยตอนตอนนั้นยังตัวเล็กๆตอนนี้เริ่มโตขึ้นมาแล้วแล้วก็รอดปากชะโดมาได้ เห็นมันเห็นมันอยู่ตัวเดียวก็สงสารมันแต่จริงๆแล้วมันอาจจะ รักสันโดษก็ได้เนาะ <laughs> มันเลยหนีออกจากฝูงหรือเปล่า เตรียมอุปกรณ์มาตกปลาเหมือนเคยนะครับเวลาตอนนี้สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นหน่อยๆอ่ะ มาลุ้นกันอีกสักวัน จนกว่าจะได้ปลา <laughs> ส่งเบ็ด ลงสู่น้ำเรียบร้อยนะครับลงเหยื่อไปเรียบร้อยแล้ว รอลุ้นช่วยกันยาวๆนะครับ คืนนี้อาจจะอยู่ถึงสักสองทุ่มนะครับอาจจะไม่ดึกเท่าเมื่อคืนโอ้เมื่อคืนนี้กว่าจะกลับกันตีสองตีสามเลยนะทั้งดู <laughs> ทั้งดูอะไรล่ะดูฝนดาวตกกันเมื่อคืน โอ้โห โอ้โห น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับน่าจะงูนะครับ กำลังว่ายข้ามน้ำ โอ้ ลักษณะนี้น่าจะพวกจงอางนะครับ อย่ามาทางนี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวจับต้มยำซะเลย เวลาตอนนี้นะครับก็จวนค่ำเต็มทีนะครับหกโมง ห้าสิบสามนาทีแล้วนะครับเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้ว ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ เหลือเวลา เหลือเวลาลุ้นไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เวลาตอนนี้ หนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ โอ้โห มืดสนิทแล้วนะครับ ไฟคันเบ็ดก็ยังเงียบกริบอยู่เลย อ่ะ รอลุ้นอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสองทุ่มถ้าไม่ได้จริงๆก็ แยกย้ายกัน <laughs> กลับบ้านแล้วทีนี้ กินแห้วอีกวัน จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ คือเมื่อกี้ ผมว่าจะเก็บเบ็ดนะครับ ก็ด้วยว่าเวลามันสองทุ่มแล้วนะครับ ก็มาส่องดูปลาบู่นิดหน่อย ก่อนจะเก็บเบ็ดนะครับ ผมเจอเมื่อกี้อ่ะ อยู่นี่ตัวใหญ่มากนะครับ ผมว่าไซส์กิโลเลย ผมก็รีบกลับบ้านนะครับ <laughs> รีบขับรถกลับบ้านไปเอาไส้เดือน แล้วก็เอาตะขอเบ็ดไซส์ใหญ่มา เพราะว่าผมไม่มีไซส์ใหญ่ ติดตัวมาเนาะ ผมก็ว่าผมรีบแล้วนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วปลาบู่เนี่ย สักสี่ห้านาทีเขาจะย้ายที่ พอกลับมาไม่เจอเลย เจอไซส์เล็กมันเนี่ย ไซส์แบบ ทอดกระเทียมเนี่ย เจอสองตัวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหาก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันจะย้ายไปไกลหรือยัง อู้ตัวใหญ่มากนะครับ ผมว่าต้องมีไซส์โลละเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยๆสำรวจหาดูก่อนมันจะย้ายไปตรงไหน ตามกำหนดเดิมเนี่ย ผมว่าจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ ถ้าสองทุ่มแล้วปลาไม่ดึงนะครับ เหยื่อรำหน้าดินนะครับ ก็แต่พอเห็นปลาบู่ตัวเมื่อกี้นี้มันใหญ่มากนะ ไซส์แบบกิโล เกินกิโลอ่ะ ผมดูแล้วนะ ผมว่าผมจะเปลี่ยนแผนหน่อย อาจจะอยู่ดึกหน่อยคืนนี้ แต่ว่า จะเปลี่ยนไปใช้ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนตกหน้าดิน เดี๋ยวหาไส้เดือนเพิ่มสักหน่อย เปลี่ยนแผนสักหน่อย ผมว่าเนี่ย ผมกลัวมันมันย้ายลงตรงเนี้ย แถวๆเนี้ยมันมัน มีแหนคลุมหน่อย ผมไม่กล้าไปเขี่ยดู กลัวมันตื่นก่อน หรือว่ามันตกใจไปก่อน หรือว่ามันอาจจะลงแถวนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าลงเหยื่อหน้าดินก็จะได้ลุ้นพวกปลาดุกด้วยเนาะ ไอ้สำหรับไส้เดือนนะครับ ปลาดุกปลาบู่แล้วก็ อะไรล่ะ ปลาตอง อ่า ปลาฉลาบด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ไส้เดือนเนี่ยเราตกแบบนิ่งๆมันจะกินหรือเปล่า มันไม่เหมือนกุ้งอ่ะ ถ้าเป็นกุ้งฝอยที่ว่ายน้ำตลอดเนี่ยปลาบู่กินกินดีนะครับ เหยื่อลูกปลาเล็กอย่างเงี้ย อือหือ มันตัวใหญ่จริงๆอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเบ็ดก่อนแล้วกัน เปลี่ยนเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ เกือบๆจะสามทุ่มแล้วนะครับ สองทุ่มสี่สิบกว่าๆประมาณนี้แหละ คืน พระจันทร์เต็มดวงนะครับ เบ็ดผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือนหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอรุ่นน้องเมื่อกี้ส่งข่าวแล้วว่าเจอปลาบูใหญ่ เดี๋ยวให้เขาขุดไส้เดือนออกมาด้วย แล้วก็อาจจะอยู่กันยันเที่ยงคืนนะครับ คืนนี้อาจจะเผลอๆผมอาจจะอยู่สว่างเลยด้วยซ้ำวันนี้ น้องเขาจะมาตกปลาบูเหมือนเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนเขาตกปลาบูครั้งแรกในชีวิตเขา แล้วเขาได้เยอะเนาะ ที่หย่อนหย่อนริมตลิ่งนะครับ ที่ในคลิปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอน้องเขาเอาไส้เดือนมา ผมจะเปลี่ยนเป็นไส้เดือนสองคันเลย แล้วก็จะบอกให้น้องเขาเอาเบ็ดมาทั้งสองคัน เตรียมมาลงเหยื่อไส้เดือนลุ้นกลางคืนกันยาวๆนะครับทีนี้ ระหว่างที่รอรุ่นน้องเอาไส้เดือนมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาก่อกองไฟนะครับ แล้วก็ จะบอกเทคนิคในการก่อกองไฟเวลา ที่ผมออกไปเดินป่าไปแคมปิ้งไปตกปงตกปลานะครับ ด้วยว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูฝน ไม้ฟืนในป่าซะส่วนใหญ่ก็จะเปียกชื้นนะครับ ถ้าเราเข้าไปในป่าที่มันมีไม้ไผ่ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ไม้ไผ่กิ่งเล็กๆนะครับ เป็นเชื้อไฟ ก็พอจะทำให้ติดไฟง่าย แต่ไม้ไผ่พวกนั้นก็ชื้นนะครับ จุดจากไม้ไผ่เลยก็อาจจะติดยาก อย่างที่นี่วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆนะครับ ช่วงสักเช้าๆหรือเปล่า เมื่อวานนี้แต่วันก่อนนี้ก็ตกแรง ไม้พวกนี้ชื้นทั้งนั้นนะครับ แต่เทคนิคของผมก็คือ หนึ่ง ผมเตรียมติดตัวตลอดนะครับ เวลาไม่ว่าจะไปเดินป่าไปตกปลาอย่างนี้ เศษผ้า เศษผ้าแล้วก็ น้ำมันนะครับ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันดีเซลนี่แหละ ผสมกับเบนซินนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แค่ให้มันติดไฟเร็วขึ้นนิดนึง ก็ราดลงไปเลย จะเดินป่า ไปหาอยู่หากินอย่างนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าบางทีไปบางพื้นที่นี่โอ้โหฟืนเปียกๆทั้งนั้นเลย ก่อไฟยากลำบากมาก เราไม่ใช่แบกิวเนาะ <laughs> ไม่ต้องไปเอาไม้สีกัน ถ้าเอาไม้สีกันเป็นไฟได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีไฟชงไฟแช็กก็ใช้ไม้สีกันได้ แต่ว่า ผมใช้อย่างนี้สะดวกกว่า ไฟชงไฟแช็กก็เวลาเดินป่าผมเตรียมไปสี่ห้าอันเลยนะครับ เตรียมพร้อมตลอด <laughs> แล้วก็น้ำมันอย่างที่ผมว่าแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูก่อนก่อนจะเอาไม้ฟืนเล็กๆพวกนี้ใส่นะครับ โอ้โห เขาจะเหมือนไส้ตะเกียงเลยนะ เนี่ย แล้วก็ติดไฟนานเลย อ่ะ ใส่ฟืนเข้าไป ใส่ไม้เล็กก่อนแล้วก็ใส่ไม้ใหญ่ทีหลังนะครับ สะดวกสบาย <laughs> โอเคนะครับ กองไฟก็เดี๋ยวใส่ท่อนใหญ่ๆพวกนี้ พวก พวกนี้ชื้นหมดเลยนะครับเนี่ย ชื้นเปียกหมดเลย เนี่ย ฟืนท่อนใหญ่นี่ผมลากขึ้นจากน้ำเลยนะเนี่ย ลากขึ้นมาไว้สามวันก็ยังชื้นๆอยู่ เวลาตอนนี้นะครับก็ ห้าทุ่มสิบเก้านาทีนะครับผมก็เก็บเบ็ดเก็บสัมภาระแล้วนะครับ หมายนี้ ก็แสดงว่าเหยื่อที่ผมมาอ่อยไว้ปลาไม่เข้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอ่อยใหม่อีกสักถังถังหนึ่งแล้วก็ รออีกสักสามวันแล้วก็มาอ่อยเพิ่มอีกถังหนึ่งแล้วก็จะรอดู ถ้าอ่อยอีกสองรอบปลาไม่เข้าก็แสดงว่าเวิ้งนี้คงไม่ค่อยมีปลานะครับถ้าอ่อยขนาดนั้นแล้วปลาไม่เข้านะครับก็คงต้องเปลี่ยนเวิ้งเปลี่ยนหมายเนาะ ก็ก่อนจะกลับบ้านนะครับเมื่อปลามันแห้วแล้ว ปลาบูใหญ่ตัวนั้นก็ไม่เจอ ก็ตอนนี้ก็ตกปลาบูเล็กแล้วนะครับเนี่ยอย่างน้อยๆก็ให้ได้ปลาบูกลับบ้านก่อน ก็ไซส์งามนะครับไซส์นี้แหละ ได้เยอะแล้วนะประมาณสิบกว่าตัวแล้วนะครับก็เดินตกเล่นกับน้องนะครับ ไซส์งามเลยแต่ผมพอนึกออกแล้วว่าไอ้ปลาบูใหญ่ตัวนั้นน่ะ มันคงลงน้ำลึกไปแล้วก็จะหาวิธีไหนมาจัดการมัน ผมว่าเดี๋ยวจะไปเอา ถ้าวันหน้านะครับมาตก ใช้เหยื่อเหยื่อลูกปลากระดีแล้วกันเอาลูกปลากระดีมาเกี่ยวใช้สายหน้าสักห้าสิบเซนแล้วก็ ลง ลงให้แบบหน้าดินนะครับ รอลุ้นปลาบูใหญ่ตัวนั้น อ่ะเดี๋ยวผมเดินตกปลาบูต่อสักหน่อยนะครับ เจออีกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมก็ตกตัวเมื่อกี้ก็อยู่มุมนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ย้ายมามุมนี้แหละ
สีนี้แล้วตัวนี้
ไม่ได้กิน โอ้ยมันคาบไม่โดน
ตัวแทะ เปลือกแทะ
เอาไม่โดนอ่ะกินละ มาดูดิ อ๋อใส่ไล่เลี่ยกันนะครับ อ่ะปลดเป็ดดิ ผลงานผลงานของคืนนี้นะครับเหมือนเดิมกับคืนที่แล้วเลย มาแคมปิ้งกันสองคืนเนี่ย <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวาน แต่ว่าไซส์ไซส์งามกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับไซส์ใหญ่ ดูดิ ตัวงามทั้งนั้น เดี๋ยว ผมจะหาวิธีมาเอาตัวนั้นให้ได้ตัวปลาบูใหญ่นะครับเดี๋ยวจะมาตกมัน นั่งคุยกันอยู่ถ้าใช้ลูกปลากระดีปลากระดีเนี่ยมันขึ้น หายใจหุบหุบอากาศเนาะมันจะตายง่าย ต้องหา พวกปลาลูกปลานวลจันทร์ลูกปลายี่สก พวกนั้นนะ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ อ่อยเหยื่อหน้าดินไว้เหยื่อรำอย่างดีก็ไม่ได้ปลาเดี๋ยวจะมาอ่อยใหม่แล้วก็ค่อยมาตามใหม่หมายนี้ถ้าอ่อยอีกสักสองรอบเนี่ย ถ้าไม่มีปลาเข้ามาเลยก็ แสดงว่าคงคงแห้วนะครับหมายนี้ อ่ะไปแล้วทีนี้เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับอย่างน้อยๆก็ยังได้ปลาบูไปทอด แดดเดียว